สวัสดีครับ อยู่กับนิสสันดีออโต้กรุ๊ปอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ด้านนอกโชว์รูมเลย เพราะว่าเรามาทำการส่งมอบรถยนต์นิสสันนาวาร่านั่นเอง พิเศษเดือนนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถยนต์นิสสันนาวาร่ากับเรานะครับจะได้รับการส่งมอบนะครับที่สุดพิเศษแบบนี้นะครับเป็นความประทับใจแบบเกินคาดแน่นอนนะครับเมื่อคุณเลือกใช้รถยนต์นาวาร่ากับเรานะครับที่ลูกค้าเลือกออกนะครับเป็นกระบะนิสสันนาวาร่านะครับเป็นตัว cab นะครับแล้วก็พร้อมชุดแต่งนะครับพิเศษเลยที่เราแต่งให้นะครับโจทย์ลูกค้าบอกว่าอยากได้รถแต่งซิ่งใช้งานได้ด้วยนะครับเราก็จัดให้เลยนะครับเป็นล้อแม็กนะครับแล้วก็ยางซิ่งนะครับพร้อมโหลดให้แล้วก็เปลี่ยน accessory ใหม่นะครับเปลี่ยนโลโก้เป็นแบบตัว Pro 4X แล้วก็ของแถมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับกับคันนี้ ซึ่งลูกค้าใช้คันนี้เป็นคันใหม่นะครับแล้วก็คันเก่าของลูกค้าแน่นอน ก็ต้องเป็นลูกค้าเก่านาวาร่าของเราอยู่แล้วนะครับเพื่อยืนยันการันตีความทนถึงใจนะครับจากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ทางด้านนี้นะครับนี่ก็คือรถยนต์ที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานแล้วก็การประกอบอาชีพนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในงานกันว่าเรามีความประทับใจเกินคาดสำหรับคุณลูกค้าคนพิเศษที่เลือกใช้รถยนต์นิสสันนาวาร่าของเราอย่างไงไปชมกันเลยฮะ
สวัสดีครับผมบีนะครับปารวัตรที่ปรึกษาการขายสยามนิสสันอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
Product Genius นะครับวันนี้มีโอกาสพาลูกค้านะครับผมคนพิเศษนะครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนิสสันด้วยนะครับชื่อขออนุญาตนะครับชื่อ
ค่ะ ธัญชนกสไลรัตน์จ้ะ
ครับเขาเรียกว่ามีความสนใจในนิสสันนะครับแล้วก็ที่บ้านเนาะมีน้องเพิ่นใช้อยู่เพิ่นแนะนำบอกต่อมานะครับแล้วก็พามาดูรถแล้วก็พามาดู
จ้ะ
option พามาดูเงื่อนไขแล้วก็สอบถามข้อมูลการทำสัญญาเนาะเป็นยังไงบ้างครับขั้นตอนในการทำสัญญารู้สึกว่าจากที่เราคิดไว้กับเมื่อได้มาดำเนินการแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ง่ายค่ะออกรถง่ายค่ะ
ครับผมเป็นยังไงเซลล์ดูแลเป็นยังไงบ้างครับ
เซลล์ ดูแลดีจ้ะ
<laughs> ตัวนี้เป็นรุ่นตัว Cab SL นะครับผมแต่งพิเศษเพื่อวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นสร้างตัวไปทำเงินนะครับรถทำเงินเป็นยังไงครับความรู้สึกวันนี้
จ้ะ ดีใจมากค่ะ
เผื่อท่านผู้ชมท่านอื่นอยากมาออกรถด้วย
เพื่อนๆมาออกรถที่นิสสันเด้อค่ะออกง่ายสะดวกค่ะเอกสารบ่ยุ่งยากจ้ะเซลล์บริการดีจ้ะ
ครับผมเนื่องในโอกาสนะครับผมที่ปรึกษาขายดีนะครับปารวัตรขอขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับเพื่อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความไว้วางใจแล้วก็ยินดีให้บริการตลอดเลยนะครับมีปัญหาหรือสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผม
จ้า
ออกคันใหม่ได้เลย
<laughs>
นี่นะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่หมูนะครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่หมูนิดนึงนี่เป็นไงวันนี้ดีใจไหมฮะได้รถแต่งซิ่งเลย
ดีใจครับ
เอาพี่จะเอาไปซิ่งไหน
<laughs>
ไม่ใช่นะครับก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้รถแต่งถูกใจไหมพี่
ถูกใจครับถูกใจ
สวยเลยนะคันนี้นะครับทรงอย่างแบดแซดไหมฮะ
ครับ
นิดหน่อย
<laughs> แซดนิดหน่อย
กระบะนาวาร่าคันนี้เอาใช้ซิ่งอย่างเดียวหรือว่าใช้ทำงานด้วยครับ
ใช้ทำงาน
ไปวิ่งงานด้วยหรือว่าไงฮะขับรถไปทำงานเนาะใช้ในทั้งเที่ยวแล้วก็ทำงานแล้วก็ทั้งซิ่งนะครับบอกเลยว่ากระบะนาวาร่าของเรานะครับใช้ได้ทุก การใช้งานเลยนะครับพี่หนูรบกวนอีกแล้วนะครับเวลาทานข้าวพี่หนูบอกจะอะไรนักหนา นะครับพี่หนูเป็นเจ้าของรถ อีกท่านหนึ่งนะครับนาวาร่าเนาะพี่หนูเนาะเป็นไงครับวันนี้โอเคไหมพี่
ค่ะ โอเคค่ะ
ประทับใจการส่งมอบ
ค่ะดีใจมากค่ะ
อ๋อเป็น
ประทับใจจ้ะ
อ๋อประทับใจพี่หนูบอกว่าประทับใจผมหรือร
รถค่ะกับเซลล์ด้วยค่ะเซลล์ด้วย
ถนะ <laughs> เซลล์ด้วยนะฮะก็วันนี้นะครับขอบคุณพี่หนูมากๆนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวนิสสันของเรานะครับ
จ้า
ครับนะครับนี่ก็คือความประทับใจนะครับของลูกค้านะครับที่เลือกออกรถยนต์นิสสันกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นนิสสันนาวาร่านะครับนิสสันอเมร่านิสสันคิกส์นะครับหรือว่าจะเป็นนิสสันเทอร่านะครับทุกรุ่นเลยนะครับก็จะได้รับความประทับใจแบบนี้นะครับกับครอบครัวนิสสันดีออโต้กรุ๊ปของเรานะครับฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่อยากได้รถยนต์นิสสันรุ่นใหม่นะครับเงื่อนไขแคมเปญเป็นไปได้นะครับทุกเงื่อนไขเลยนะครับแล้วก็จะได้รับเงื่อนไขที่ดีพิเศษที่สุดนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับอยากจัดแต่งยังไงนะครับติดต่อมาได้เลยทางเพจ Facebook ของเรานะครับทั้ง 3 สาขาเลยนะครับยังไงวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไป take care ลูกค้าก่อนนะครับวันนี้เป็น guest พิเศษจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจถูกใจเพจไว้ให้ผมด้วยนะครับหรือช่องทางทาง YouTube เองนะครับก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ